สวัสดีค่ะพี่น้อง ไหว้พระเสร็จแล้ว มื้อนี้ไหว้พระหลายเป็นพิเศษ เพราะว่าหัวหน้าว่า คันไผบ่มาไหว้พระขอให้อกหัก ขอให้ถูกต้มถูกตั๋ว
ย่านถูกต้ม
เออ
สูโง่สูก็ถูกต้มคือเก่าหั่นล่ะ
<laughs> บ่เกี่ยวกับไหว้พระดอกว่าติ
บ่เกี่ยวกับไหว้พระดอก
<laughs>
สูปึก
เออ ห้ามปึก
ห้ามปึก
อืม
ไหว้พระหลายอีหลีว่ะ
เออหลายอีหลีแป้งเลยสิเบิดป๋อง ประวัติศาสตร์
แป้งกูเลยสิหมด
หัวหน้า <laughs>
คันเขามาหลายก็จั่งซี้ล่ะ
เออ บางมื้อก็บ่อยากมาเด้ว่าติ
บ่มา
ย้านแป้งเบิดว่าติ <laughs> เออ
นะ
บักเบนฟ้าวแล่นมาก่อนหมู่เลย อกหักแล้วอกหักอีก
เขาไปซ้อมสตอรี่มันยามใดกูละเมื่อย
<laughs>
เมื่อยมโนนะจะมาไปอกหักผู้ใดกระดอกกระเดียอกหักได้ซุมื้อ เบนซ์ศุภชัยแหม
เออ
อกหักได้ซุมื้อเอาโลด
จักอกหักจากไผ
เออกูก็งงคือกัน มันแต่งเรื่องมันเจอกับมันอีหลีเดี๋ยวมันเป็นตาเมื่อยแท้ เดี๋ยวเบิ่งอันสตอรี่คือจังแบกโลกไว้ทั้งโลกนี่เว้ย
โอ้ย
ได้ไป กาฟิลคือบ่มาสวดนำหมู่
นั่น กาฟิวบ่ย้านอกหักติคือไปนอนบ่ทันลูก
นอนจั่งใดบ่
นอนอยู่เทิงรถก็ได้บู
เริ่มเข้าสู่เทศกาลบุญเดือน6แล้วพี่น้องนะครับก็เป็นบุญบั้งไฟสงกรานต์แล้วเมื่อกี้ไปออนทัวร์สาวนี่ก็ยาวเติบเนาะกลับมาบัดนี้เป็นบรรยากาศบุญบั้งไฟเลยเด้บัดนี้
มันร้อนเด้ อืม
นะครับบ้านใดที่เพิ่นเคยจัดเคยจ้างเพิ่นก็สิจ้างแล้วหมอลำก็เริ่มที่จะเตรียมตัวปิดวงกันแล้วใจเกินร้อยก็ยังอยู่ประมาณ20ถึง20งานซั่นบ่
20อยู่ดอก
ประมาณ20งานฮะ27งานโอ้ยังหลายอยู่ปกติสงกรานต์แล้วนี่ แต่ก่อนนี่ก็สิเหลืออยู่ประมาณ20-30ก็สิปิดฤดูกาลนะครับ อยากหยับอยู่แต่ว่าคือสิเป็นไปได้ยากอยู่คันสิหยับก็ได้
นั่น ติก็เลยบ่ได้หยับจ้อย
มื้อปิดฤดูกาลก็เลยบ่ได้หยับมันเห็นว่ามีงานเข้ามาเติมเข้ามา2งานว่าซั่น
อ๋อ
นะครับกับพี่น้องก็มาให้กำลังใจนะฮะผลงานที่พี่น้องสิได้เห็นที่เห็นกันเนี่ยตลอดปีเนี่ยก็ต้องปิด ตำนานไปวันที่21มิถุนายนนี้นะฮะก็คือมื้อปิดฤดูกาลแล้วเราก็สิซ้อมผลงานใหม่ทั้งหมดนะครับเฮ็ดขึ้นใหม่ทั้งชุดทั้งเวทีทั้งต่างๆนะครับผมผลงานที่พี่น้องได้เห็นนี่ก็สิบ่ได้เห็นอีกแล้วเด้สิเป็นรูปแบบใหม่ในปีหน้านะครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ร้อยเอ็ดค่ะ
มา
สุวรรณภูมิเด้อสาธุ